ถ้าเปรียบเทียบกับการเล่นฟุตบอลในในสนามฟุตบอล ครูจะอยู่แค่ข้างสนาม เป็นได้เพียงแต่ผู้ เป็นโค้ชเป็นผู้คอยชี้แนะ คอยบอกกล่าวแต่ไม่ใช่ผู้ตัดสินใจเพราะในการเล่นในสนาม เขาในในเสี้ยววินาที เขาจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองผ่านประสบการณ์ผ่านความรู้ผ่าน ตัวที่เข้ามาตัวตัวสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาปะทะเขาในขณะนั้นว่าทำอย่างไรให้ฉัน ไปข้างหน้าได้ หรือฉันจะตั้งรับอย่างไรหรือฉันจะหลบหลีกมันอย่างไร
สำคัญตรงที่ว่า เด็กไม่ได้อยู่ในมือเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะอยู่กับเราแค่ แปด ชั่วโมงเต็มที่ ยิ่งหลักสูตรใหม่นี่แค่ หก ชั่วโมง นะ ที่เหลือ เป็นผู้ปกครองและชุมชนทั้งนั้น ทีนี้ถ้ายิ่งเราตัดสินประเมินเพื่อตัดสินแพ้คัดออกเด็กคนนี้จะถูกทิ้งจะถูกลอยแพจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในสังคม อย่างนั้นใช่ไหม นั่นคือเราต้องคิดต้องมาคิดกันว่าสิบแปดชั่วโมง เราจะดูแลเขาอย่างไง โดยที่ผมคนเดียวนี่ไม่ได้